ฝันเห็นฉมวก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับเราจะมีไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับให้ท่านเลือกนะครับโดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับเลขที่1ถึงเลขที่4นะครับเมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับจะเป็นเลข1 2 3 4แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ท่านต้องจัดการนะครับหรือว่าท่านเองนะครับอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะว่าท่านมีความคิดว่าปัญหาที่เจอนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับท่านนะครับเรียกว่าหนักหนาเอาการเลยนะครับแต่ว่าท่านเองก็จะ ไม่อยากจะถอดใจนะครับสามารถ สู้นะครับดึงพลังดึงศักยภาพของตัวเองไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับถึงแม้อุปสรรคนั้นๆจะรออยู่อย่างมากมายนะครับท่านก็ไม่สนใจท่านก็จะลุยไปได้เต็มที่นะครับหากท่านนะครับมีกำลังใจแล้วก็มีความพยายามมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับสุดท้ายนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ดีกว่าที่ท่านคาดคิดไว้อีกนะครับแล้วก็ดีกว่าคนอื่นด้วย ไพ่ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่ได้เลือกไพ่ใบนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการเงินการงานเข้ามานะครับอาจจะได้งานพิเศษครับที่มาจากความสามารถของตัวท่านเองนะครับหรือได้โอกาสทำงานเสริมนอกเหนือจากงานประจำของท่านนะครับทำให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในคนทำงาน ส่วนตัวนะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีออเดอร์มาเยอะเป็นพิเศษนะครับซึ่งอาจจะดูเหมือนเงินไม่ได้เยอะแต่ก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับในคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้แสดงฝีมือในเรื่องของงานที่ทำอยู่นะครับทำให้ คนอื่นเห็นนะครับในความสามารถของท่านนะครับแล้วก็ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการเรื่องงานด้วยนะครับเรื่องการเงินนะครับในระยะนี้ก็จะ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับหากมีปัญหาการเงิน มาก่อนหน้านี้ก็จะเบาบางลงนะครับความรักนะครับก็มีความหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับ ในคนโสดก็ยังไม่ใช่จังหวะนะครับต้องรอต่อไปก่อน ใบที่3นะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความสับสน ความลังเลใจความไม่มั่นใจ อาจจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามารบกวนทำให้ท่านเป็นกังวล มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องตัดสินใจและก็รอบคอบอย่างมากนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน ท่านอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะครับ หากได้รับข้อมูลข่าวสารใดๆมานะครับ ไม่ว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อทั้งหมดนะครับ ควรหาข้อมูลให้ชัดเจนให้ได้เสียก่อนนะครับ ว่าจะไปทางทิศทางไหนนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ท่านอาจจะมีความสับสนเกิดขึ้น อาจจะไม่มีความแน่ใจนะครับ ในเรื่อง ความรู้สึกของตัวเองนะครับ รวมถึงความไม่มั่นใจในเรื่องของท่าทีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ย คนรักของเรานะครับ อาจจะตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับ บางครั้งเราก็ต้อง ดูนะต้องดูแลเขานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คงอาจจะงงๆกันบ้างนะครับ ในเรื่องของสถานภาพของความรัก ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรกับชีวิตท่านมากนักนะครับ ชีวิตก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับ สบายๆมีโอกาสได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะครับ หากมีเรื่องอึดอัดใจนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความวิตกกังวลในใจ แต่ว่าก็ไม่อาจแสดงให้คนอื่นรู้เห็นได้นะครับ เรื่องงานในช่วงนี้ก็จะมีอารมณ์เบื่อๆหน่ายๆบ้างนะครับ เป็นระยะระยะนะดังนั้นก็ระมัดระวังนะครับ พอเบื่อๆแล้วมันจะทำให้งานช้าลงนะครับ แล้วก็ส่งงานไม่ได้ตามกำหนดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็ท่านอาจจะฝืนใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ ถึงแม้งานน่าเบื่อท่านก็ต้องส่งงานให้ก่อนกำหนด หรือว่าอย่างน้อยก็ให้ทันตามกำหนดนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ ในช่วงนี้ก็ เข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับ แต่ว่าก็อย่าใช้เงินเกินตัวหรือว่าฟุ่มเฟือยมากนักนะครับ เรื่องความรักนะครับ ก็ระมัดระวังอารมณ์แปรปรวนของท่านนะครับ เพราะอาจจะทำให้คนรักสับสนในตัวท่านได้นะครับ ควรมีโอกาสก็ลองเปิดใจคุยกันนะครับ อย่างตรงไปตรงมาก็อาจจะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆ ดีขึ้นด้วย หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 7 หมายเลข 3 หมายเลข 2 หมายเลข 14 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข 7 หมายเลข 14